ค่ะ ก็มีรายได้ไม่พอเดือนแถมยังมีหนี้สินใบไผ่ก็มีลูกเล็กด้วย
สวัสดีครับ ผมนกนะครับอ่าวันนี้เราจะมาคุยกับน้องไผ่สุดสวยของเรานะครับก็น้องไผ่นะครับมีงานประจำทำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าน้องไผ่เนี่ยเป็นคนที่ พยายามมองหางานเสริมนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยน้องไผ่ได้มาตัดสินใจทำการตลาดแบบ niche market นะครับแล้วก็ได้จับเงินหลักล้านแล้วนะครับเรามาสอบถามน้องไผ่ต่อครับว่าน้องไผ่ตัดสินใจมาทำตรงนี้ได้อย่างไร
โอเคค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ไผ่ต้องขอแนะนำตัวเองนะคะ ไผ่ทำงานประจำนะคะ ต้องบอกนี้ว่างานประจำไม่ใช่ไม่ดีนะคะ แต่ว่าไผ่ทำมาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะ ก็มีรายได้ไม่พอเดือนแถมยังมีหนี้สินใบไผ่ก็มีลูกเล็กด้วยนะคะพี่นกจากนั้นนะคะก็สามีคอยดูแลไผ่มาตลอด
อืม
มันมีอยู่วันหนึ่งอะค่ะ พี่นกว่าไผ่มาคิดได้ค่ะว่าถ้าวันหนึ่งเสาหลักของใบไผ่หายไปอะไรจะเกิดขึ้นอุบัติเหตุกับวันพรุ่งนี้อะค่ะพี่นกเราไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นก่อนใช่ไหมคะไผ่ก็เลยจึงหาอะไรทำมาตลอดเลยไผ่ก็ได้มาเจอกับพี่ท่านหนึ่งนะคะ
อืม
ให้มาลองทำกับตลาด niche market ไผ่ก็บอกกับเขาไปว่าไผ่ขอรายได้นะคะ วันละห้าร้อยบาทวันละ หนึ่งพัน ไผ่ก็ดีใจแล้วนะคะ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นค่ะไผ่ทำเดือนแรกนะคะฟาดกำไรไปเลยนะคะ ห้าหมื่น บาทนะคะ เดือนสองนะคะก็
อืม
ห้าหมื่น บาทเหมือนกันนะคะ
ยอดมาก
เดือนสามนะคะพีคถึง แปดหมื่น เลยนะคะจนสุดท้ายค่ะ
โอ
หก
้
เดือนนะคะ ก็สามารถได้รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน นะคะ ป้ายแดงมาหนึ่งคัน แต่วันนี้ใบไผ่ไม่ได้มาโอ้อวดนะคะ แต่ใบไผ่กำลังจะบอกว่าวันนี้ใบไผ่เลือกเครื่องมือที่มันใช่ค่ะเพราะว่าในยุคปัจจุบันแบบนี้การทำการตลาดออนไลน์ต้องบอกกันตรงๆเลยนะคะ
อืม
ถ้าเราจับสินค้าไม่ตรงจุดอะค่ะ เราก็อาจจะเจ็บตัวได้ แต่วันนี้ไผ่โชคดีที่ใบไผ่เลือกตลาด niche market นะคะ เป็นตลาดเฉพาะเจาะจงนะคะทำให้ไผ่สามารถสร้างเงินแล้วก็จับเงินล้านได้ค่ะพี่
อืมครับผม
ทำ ใบไผ่เนี่ยทำเพียงมาอยู่ถ้าเป็นยอดรวมนะคะ ก็คือหนึ่งปีค่ะ ก็มียอดรวมทั้งหมดค่ะ
อืม
ประมาณหนึ่งล้านสองแสนกว่าบาทเลยค่ะใช่
ว้าวสุดยอดมากเลยเพียงหนึ่งปีนะครับได้จับเงินล้านแล้วนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับอ่าอยากทำการตลาดแบบ market แล้วครับแล้วก็มาจับเงินล้านแบบน้องไผ่นะครับก็ inbox เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ
ได้เลยค่ะ ยินดีดูแลนะคะ